การจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ต้องถือว่า เป็นการจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี แล้วก็ภาครัฐและเอกชนนะครับรวมทั้งจังหวัดที่อยู่หลายรอบ และไม่เพียงแต่เท่านั้นเราก็ยังมีประเทศเพื่อนบ้านมาร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับกิจกรรมที่จัดนี้ก็จะครอบคลุมกิจกรรมที่แสดงถึงเอกลักษณ์นะครับวิถีวัฒนธรรม ของ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีอยู่หลากหลายแล้วก็รวบรวมไปถึงในเรื่องของการนำเสนอของดีบ้านฉันซึ่งเป็นสินค้าที่อยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ กิจกรรมที่จัดนี้ก็จะจัดช่วงวันที่30 มกราคมจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์กิจกรรมนี้ก็ต้องบอกว่าสนองนโยบายรัฐบาลใน3มิติเลยก็คือมิติแรกก็คือในเรื่องของการ ส่งเสริม ความปรองดองสามัคคี ในชุมชนจังหวัดชายแดนภาคใต้อันที่2ก็ส่งเสริมในเรื่องของการสร้างรายได้และความมั่งคั่งที่3นี่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้มิติทางวัฒนธรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็ต้องเรียนว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ถือว่าเป็นประตูสู่อาเซียนนะครับในประเทศ ที่อยู่ทางภาคใต้ของไทยก็มีทั้งมาเลเซียสิงคโปร์นะครับอินโดนีเซียแล้วก็บรูไน กิจกรรมครั้งนี้จริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย ก็ต้องถือว่าเราก็ได้จัดกิจกรรมลักษณะเช่นนี้เนี่ยต่อเนื่องกันมา ตลอดทุกปีแล้วก็กิจกรรมนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่ชาวจังหวัดภาคใต้เนี่ยก็รอคอยหากถามว่า กิจกรรมนี้จะสร้างความปรองดอง ให้สำหรับชุมชนภาคใต้ได้หรือไม่นะก็ต้องตอบว่าทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยเราก็จะมีประชาชนที่อยู่ในจังหวัดภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดปัตตานีเท่านั้นที่มาร่วมนะครับประชาชนที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียงก็จะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเพราะว่ากิจกรรมในครั้งนี้ก็ต้องถือว่านอกจากจะเป็นเวทีที่เปิดให้มีการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่มีอยู่อย่างหลากหลายแล้วเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรม ทางวัฒนธรรมที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยก็ต้องเป็นของแปลกใหม่สำหรับ ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดภาคใต้ซึ่งอาจจะไม่เคยชมที่2ก็คือการเปิดพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สำหรับประชาชนได้นำสินค้าทางวัฒนธรรมสินค้าที่ใช้สอยในชีวิตประจำวันเนี่ยมาจำหน่ายด้วยอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมในการสร้างรายได้ให้ประชาชนด้วย
คาดหวังประชาชนมาร่วมงานมากน้อยแค่ไหน
ก็ทุกครั้งที่ผ่านมาก็ต้องเป็นหลักหมื่นหรือหลายหมื่นในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็คาดว่าก็จะไม่น้อยกว่าที่ผ่านมาก็ไม่น่าจะน้อยกว่าวันละหมื่นคนนะครับ
นี่ทางจังหวัดปัตตานีพร้อมแค่ไหน
จังหวัดปัตตานีเนี่ยท่านผู้ว่ามายืนยันท่านบอกทุกอย่างพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยก็ดีในเรื่องของสถานที่ก็ดีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็ดีนะครับก็ได้สื่อสารกับประชาชนในท้องที่เป็นอย่างดี
ฝากเชิญชวนนะครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับทั้งที่อยู่ในจังหวัด ชายแดนภาคใต้และจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงหรือแม้ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลนะครับกิจกรรม เราเช่นนี้เราก็ไม่ได้มีบ่อยนักนะครับแต่กิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหลักกิจกรรมหนึ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจที่นำเสนอนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไปแล้วต้องไม่ผิดหวังนะครับท่านก็จะได้พบกับสิ่งที่ มีคุณค่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงก็ดีในเรื่องของสินค้าก็ดีในเรื่องของ ความหลากหลายก็ดีอันนี้ก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้